เลือกเพลงฮิตของทั้งรุ่นพี่พิกซี่และรุ่นพี่ 4EVE มาร้องมาเต้นก็การันตีได้ถึงความยากความโหดนะคะ ว่าเส้นทางกว่าจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแถวหน้าของ T-POP เนี่ยไม่ง่ายเลย แต่สำหรับ 12 สาวผู้เข้าแข่งขันในรายการ Reality Princess Tiara เฟ้นหาดาวดวงใหม่ของวงการ T-POP บอกเลยว่าสู้สุดฝีมือเท่านั้นค่ะ โชว์ทั้งเต้นและร้องสดให้ฟังกันไปเลย ตั้งแต่วันเปิดตัวรายการ ก่อนที่พวกเธอจะเข้าสู่ช่วงเก็บตัวเรียนและแข่งตามรูปแบบรายการเรียลิตี้ที่จะให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนมาอยู่รวมกัน ใช้ชีวิตและฝึกซ้อมทักษะการเป็นศิลปินด้วยกัน และมีการแข่งขันตามโจทย์ต่างๆ เพื่อหาผู้ชนะ ซึ่งรายการเรียลิตี้แบบนี้ก็เคยฮิตมากในไทยเมื่อกว่า 10 ปีก่อนนะคะ สร้างศิลปินคุณภาพมาแล้วมากมายหลายคน แน่นอนว่าเรียนหนักฝึกหนักคือเป้าหมายและสิ่งที่ทั้ง 12 สาวจะได้กลับไปค่ะ แต่มากกว่านั้นนี่คือเส้นทางที่จะทำให้พวกเธอเข้าใกล้ความฝันไปอีกขั้น บางคนเคยลงสนามแข่งมาก่อนแต่ยังไม่สำเร็จ ส่วนบางคนก็อยากใช้พื้นที่และโอกาสตรงนี้ เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นค่ะ
จริงๆแล้ว T-Pop เขาก็จะมี standard beauty แบบหนึ่งเนาะที่ก็อาจจะเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆ แล้วก็ผอมมากๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าทีเนี้ยก็เลยคิดว่า T-Pop อาจจะไม่ได้หยุดแค่นี้ค่ะ ก็เลยอยากจะมาเป็นตัวแทนของสาวที่อาจจะไม่ได้เป็น beauty standard ของทุกคนอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะมาเหมือนเป็นกระบอกเสียงเล็กๆ เพราะว่าเราก็มีเสียงที่ดังกว่าคนอื่น ก็เลยคิดว่าอยากจะมาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
ความยากความง่ายสำหรับแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าพูดถึงรายการเรียลิตี้ก็คืออาจจะมีแบบพวกถ่ายทอดสด 24 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการแบบระมัดระวังแล้วก็ต้องแบบซ้อมให้ได้เยอะกว่าปกติอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันทุกวันอะไรเงี้ยใช่ค่ะ ก็มองว่าการที่อยู่ทุกวันก็เป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียค่ะ อาจจะไม่ได้ privacy บ้าง แต่ว่าก็อย่างน้อยคือการได้อยู่ด้วยกันได้เรียนรู้ความเป็นกันและกันได้มากขึ้นค่ะ
จะฝึกให้หนักสำคัญก็คือทีม mentor และโค้ชค่ะ ที่จะคอยชี้แนะแนวทาง ซึ่งหนึ่งในคนเบื้องหลังของรายการนี้ก็คือมิกกี้ปิยวัฒน์เปี่ยมเบี้ย อดีตนักร้องยุค 90 ที่คร่ำหวอดในวงการเพลงมานานค่ะ เป็นทั้งนักร้องโปรดิวเซอร์และครูสอนร้องเพลงที่เคยสอนลูกศิษย์คนดัง ทั้งอาอาย 4EVE และก็บุ้งกี่ The Voice มาแล้วนะคะ ครั้งนี้มารับหน้าที่เป็นทั้ง commentator และที่ปรึกษารายการ พี่มิกกี้บอกว่ายุคนี้ T-Pop คึกคักมาก มีแฟน ๆ ที่พร้อม support ศิลปินอยู่ตลอดทำให้แต่ละคนแต่ละวงยิ่งต้องพัฒนาฝีมือและคุณภาพของผลงาน น้องใหม่ที่จะก้าวเข้ามาก็ยิ่งต้องฝึกหนักค่ะ ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องลุคภายนอกอย่างเดียว แต่ต้องอย่าลืมว่าการเป็นนักร้องก็ต้องร้องเพลงให้ดีด้วย
จริงๆแล้วนักร้องคือต้องร้องเพลงให้เพราะครับ คือทำไงให้ร้องเพราะ ร้องให้คนฟัง แต่สุดท้ายคุณต้องร้องให้คนสะกดคนให้ได้ เพราะว่า คุณจะต้องไปยืนอยู่เวทีหนึ่งที่คุณต้องสะกดคนเป็นหมื่นเป็นแสนคนเนี่ย คุณจะทำยังไง มันเป็นยุคสมัยที่ทำให้แบบทุกคนตื่นตัวว่าต้องแข็งแรงอะ เราฐานะว่าเราเป็นอีก generation หนึ่งเราจะ support เขาให้มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ทำให้เขามี ความรู้สึกที่ synchronize ที่ลงตัวกับเขาที่สุดในแนวทางของเพลงและดนตรี
กระแสของ T-POP โดยเฉพาะกับเกิร์ลกรุ๊ปยังปังต่อเนื่องนะคะ วัดได้จากยอดวิว ยอดผู้ติดตามและชาร์ตเพลงต่างๆ รวมถึงการปล่อยเพลงใหม่มาต่อยอดกระแสกันแบบไม่พัก แฟนคลับก็ได้ฟังผลงานดีๆ ส่วนศิลปินก็ได้พัฒนาฝีมือ ซึ่งสำหรับ 12 สาวจากรายการ Princess Tiara ค่ะ จะเริ่มเก็บตัวเข้าบ้านและแข่งขันตามโจทย์เพลง ตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมไปจนเดือนธันวาคม เพื่อโอกาสในการเป็นศิลปินทั้งแบบเดี่ยวและแบบเกิร์ลกรุ๊ปที่จะมาสร้างสีสันใหม่ๆให้กับวงการ T-POP ค่ะ